สวัสดีค่ะ ชาววันพฤหัสมาดูดวงความรักกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะคำพยากรณ์อยู่ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปนะคะ ถ้าสนใจดูดวงการส่วนตัวทักเฟซทักไลน์จันเข้ามาได้ค่ะ มาดูคนโสดก่อนนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไร คนโสดนะคะ ขึ้นเด็กถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือไม้เท้าบอกเลยว่าช่วงนี้มีคนเข้ามานะคะอาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ มามอบความรักให้ค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน ขึ้นเจ็ดดาบค่ะ เจ็ดดาบให้ระวังความรักที่ไม่เปิดเผยปิดบังซ่อนเร้นนะคะ การแอบการขโมยค่ะ ช่วงนี้เป็นความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ต้องดูดีๆหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนแล้วนะคะ ขึ้นราชินีดาบค่ะ ราชินีดาบความรักมั่นคงดีนะคะ ต่างฝ่ายต่างดูแลช่วยเหลือกันและกัน แต่ระวังอารมณ์ทิฐิมานะนะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ สุดท้ายคนที่เป็นครอบครัวแล้วขึ้น The Magician ค่ะ ความรักดีนะคะ แต่อาจว่าอาจมีคนที่มาชอบนะคะ มีคนที่มาชอบคนของเราเยอะหน่อยนะคะ แต่ยังไงความรักก็ยังมั่นคงดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ